เอาละทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับศึก vnl นะครับรอบคัดเลือก 2023 นะครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับก็ 2 ทุ่มครึ่งนะไทยเจอกับบราซิลครับผลก็เป็นไปตามคาดเลยครับบราซิลชนะทีมชาติไทยเนี่ยไปได้ 3-0 เซตนะครับด้วยคะแนนที่ 20-25 16-25 และ 23-25 นั่นเองนะครับ มาดูสถิติโดยรวมกันบ้างทุกคนการจู่โจมเนี่ยคือบราซิลดีกว่านะฮะดีกว่าเยอะเลยล่ะ50คะแนนต่อ33คะแนนนะบล็อกครับบราซิลก็ดีกว่าครับบล็อกได้ไป10คะแนนส่วนไทยเนี่ยได้ไป4คะแนนนะครับ ลูกเสิร์ฟครับทีมไทยดีกว่านะได้ไป3คะแนนส่วนบราซิลเนี่ยได้ไปแค่2คะแนนเท่านั้นส่วนข้อผิดพลาดไทยก็ดีกว่าครับบราซิลผิดพลาดกับทีมไทยไป19คะแนนส่วนไทยเนี่ยผิดพลาดกับทีมบราซิลไป13คะแนน โดยรวมครับยังไงบราซิลก็ดีกว่าครับ75คะแนนไทย59คะแนน ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดครับหนีไม่พ้นชัชชุอร โมกศรีครับ20คะแนนพิมพิริยาโกกล่ำ7คะแนน ส่วนบราซิลครับต้องพูดเลยว่าแมตช์นี้ คนที่ทำแต้มสูงสุดเนี่ยคือกาบี้ครับได้ไป18คะแนนอย่างน้อยกว่าชัชชุอรนะแต่ว่าอันดับ2เนี่ยคือแครอนะครับได้ไป14คะแนนคืออยากจะบอกว่า ตัวแบกของไทยจริงๆเลยเนี่ยคือชัชชุอร โมกศรีนะเมื่อวานนี้ทำไปถึง20คะแนนเลยทีเดียวนะครับก็ อยากจะบอกว่าฟอร์มสัปดาห์ที่2กับสัปดาห์ที่3เนี่ย ถึงทีมไทยจะไม่สามารถชนะทีมไหนเลยในสัปดาห์ที่3นะครับที่แข่งในบ้าน แต่ผมเชื่อว่านะครับหลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าฟอร์มทีมไทยดีขึ้นนะครับกว่า ในสนาม2นะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละมัน ไม่ทันนะครับผมก็แพ้ไปนะครับก็ไม่ได้เซตเลยจากทีมไหนเลยนะครับคือโดยรวมนะครับแข่งทั้งหมดเนี่ย3สัปดาห์นะครับไทยชนะเพียง แคนาดานะครับกับทีมเกาหลีใต้เท่านั้นนะครับผมนอกนั้นก็ทีมไทยก็แพ้หมดนะครับก็มีเพียง2เกมนะครับที่แพ้ไป 3-2 นะครับนั่นก็คือแพ้เซอร์เบียไป 3-2 กับแพ้อิตาลีไป 3-2 นะครับแล้วก็มี ได้แต้มได้เซตจาก เยอรมนีมา1เซตนะครับผม ก็ต้องสู้กันต่อไปครับตารางคะแนนนะครับในการแข่งขัน vnl 2023 ครับอันดับ1เลยเนี่ย คือเป็นโปแลนด์ครับอันดับ2สหรัฐอเมริกาอันดับ3ตุรกีอันดับ4บราซิลอันดับ5จีนอันดับ6อิตาลีนะครับอันดับ7ญี่ปุ่นอันดับ8เยอรมนีครับนี่คือ1ถึง8ทีมนะครับที่ได้เข้ารอบ final ที่ไปแข่งขันนะครับที่สนามที่สหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนอีก9ทีมที่เหลือคือเซอร์เบียอันดับ9ครับ แคนาดาอันดับ10ครับ11โดมินิกัน12เนเธอร์แลนด์13บัลแกเรีย14ไทยแลนด์15โครเอเชีย16เกาหลีใต้ครับปรากฏว่าทีมที่ตกรอบ ตกชั้น vnl 2023 คือทีมโครเอเชียต้องไปแข่งในรายการ Challenge Cup นะครับผมกับทีมที่กำลังจะรอแข่งขันอยู่นะครับทีมไทยปีนี้บอกเลยว่าฟอร์มไม่ดีทุกคนก็แต่ก็ยังดีกว่าเกาหลีใต้ที่ยังไม่สามารถชนะทีมไหนเลยนะครับก็มีอยู่0คะแนนนะครับไม่มีคะแนน เลยในรายการนี้นะครับก็ ทีมไทยเนี่ยฟอร์มตกนะครับเหมือนคล้ายๆกับปี 2018 นะครับที่ น่าจะชนะทีมโปแลนด์ทีมเดียวนะครับพอ กลับมาที่ไทยเนี่ยในสนาม 2 สนาม 3 เนี่ยที่แข่งที่กรุงเทพกับที่ ภูเก็ตเนี่ยก็ไม่สามารถชนะทีมไหนได้เลยนะครับจนสนามสุดท้ายที่ไปแข่งบราซิลก็แพ้รวดเช่นเดียวกันนะครับก็ ปีนี้กับปี 2018 นะครับไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับก็ฟอร์มไม่ดีเหมือนกันนะครับอันดับโลกตอนนี้ทีมไทยอยู่ที่อันดับที่ 15 ของโลกครับ มีอยู่ 176.97 คะแนนนะครับ เมื่อวานนี้ครับทีมไทยแข่งกับทีมบราซิลไปครับก็ลบไป 2.16 คะแนนก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับก็ทีมบราซิลก็เป็นทีมที่เหนือชั้นกว่านะอันดับโลกตอนนี้ครับที่เหนือกว่าไทยนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่อันดับ 10 นะครับไปจนถึงอันดับของไทยนะฮะนั่นคืออันดับ 10 เนี่ยคือเนเธอร์แลนด์ 11 เยอรมนี 12 แคนาดา 13 เบลเยียม 14 เปอร์โตริโกนะฮะแล้วก็ 15 เนี่ย ไทยแลนด์มาดูเกาหลีใต้สักนิดนึงครับทุกคน เกาหลีใต้เนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับ กลายเป็นว่าตกไปเรื่อยเลยนะตอนนี้คะแนนอันดับโลกเนี่ยจะไม่ถึงหลักร้อยเอานะมีอยู่ 108.46 คะแนนนะครับก็ตกลงไปเรื่อยๆเลยนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับก็ จำไม่ได้นะครับว่า แข่งวันไหนนะก็ไปหาข้อมูลเองนะผมพี่หาแล้วก็อีกหนึ่งรายการคือรายการคัดเลือกโอลิมปิกครับที่จะแข่งน่าจะแข่งหลัง ชิงแชมป์เอเชียนะครับผมแล้วก็น่าจะมีรายการเอเชียนเกมอีกนะครับที่จะแข่งขันกันในปีนี้นะครับของทีมไทย ก็ตามเป้าหมายทีมไทย ไม่เป็นไปตามเป้าหมายแน่นอนสำหรับ VNL ครับก็ต้องให้ทางสมาคมแก้ไขปัญหากันไปครับว่าจะทำยังไงต่อไปเป้าหมายของปีนี้ที่เหลือรายการที่เหลือเป้าหมายต่อไปคืออะไรและปีหน้า เป้าหมาย คืออะไรนะครับก็คงต้องให้ทางสมาคมนะครับเขาเป็นคนวางเป้าหมายเขาเองนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะบอก กับแฟนๆให้รู้หรือเปล่าว่าเป้าหมายในปีนี้ กับรายการที่จะแข่งขันเนี่ยที่เหลือเนี่ยเป้าหมายของสมาคมคืออะไร แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยรายการสำคัญเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วทีมไทยเนี่ย ต้องทำยังไงนะครับกับผลงานที่ อยากจะเข้าไปเล่นนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่ารายการที่ทีมไทยที่ยังไม่เคยเข้าไปเล่นเลยและอยากไปเล่นเนี่ยมันคือรายการอะไรก็ต้องให้ทางสมาคมนะครับวางเป้าหมายเองว่า ยังอยากที่จะเข้าร่วมอยู่หรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าสนาม2เนี่ยทีมไทยฟอร์มไม่ดีแต่พอมาสนาม3เนี่ยคือทีมไทยฟอร์มเริ่มกลับมาแต่ก็ยังดีไม่พอที่จะ ชนะทีมไหนได้นะครับแล้วก็ไม่ได้เซตจากทีมไหนเลยด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมครั้งแล้ว พอมาในสัปดาห์นี้มีดราม่าคุกรุ่นมากเลยนะครับมันมีการเอาไปเชื่อมโยงกับการเมืองนู่นนี่นั่นจนทางสมาคมต้องมาออกชี้แจงแถลงการนะครับก็ต้องแก้ไขปัญหากันไปนะครับก็อย่างที่บอกไปในโพสต์ใน Facebook นะครับว่า คือ นักกีฬาชอบ ไม่ชอบนักการเมืองคนไหนได้แต่ อย่าแสดงออกแล้วกันนะครับผมเพราะว่านักกีฬาแบก ความหวังของคนไทยตั้ง60ล้านคนเอาไว้นะครับซึ่ง60ล้านคนความคิดเห็น แตกต่างกันแน่นอนนะครับ ก็บอกคำเดิมครับถึงฟอร์ม ดีไม่ดีแค่ไหนแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยที่เขาดูวอลเลย์บอลจริงๆเนี่ยยังไงเขาก็เชียร์อยู่แล้วครับแพ้ก็เชียร์ชนะก็ยิ่งเชียร์นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ